นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่อง หนังสือ The Miracle of Mindfulness The Classic Guide to Meditation by the World's Most Revered Master ของ Thich Nhat Hanh จริงๆแล้วผมชื่นชอบคนเขียนคนนี้อยู่แล้วซึ่งท่านก็เป็นพระรูปหนึ่งที่เป็นสายเซนในประเทศเวียดนามซึ่งแน่นอนว่าในการที่เราจะศึกษาพระรูปหนึ่งได้เนี่ยมันก็จะมีความซับซ้อนและไม่ใช่สิ่งที่เราจะตามรู้ได้ทันตลอด 100% แล้วสิ่งต่างๆมากมายที่ผมเรียนรู้มากมายในหนังสือเล่มนี้นั่นก็คือถ้าเราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วเราค่อยศึกษาหาความรู้สิ่งอื่นมันจะเป็นประโยชน์กว่าหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นธรรมะทุกเล่มคำสอนคำคมรวมไปถึงปรัชญาต่างๆที่ทำให้เราได้แง่คิดต่างๆมากมายผมกลับเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันช่วยให้ชีวิตผมดีขึ้นไม่มากก็น้อยแต่แน่นอนว่าในโลกสมัยใหม่ยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเราไม่สามารถที่จะการันตีได้เลยว่าคำสอนนี้จะยังนำมาใช้ได้เหมือนเดิม 100% จริงๆไหม นี่คือการที่เราต้องพิสูจน์ต้องสอบทานแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องได้รับการนำไปใช้และปฏิบัติใช้อย่างสมควรแก่ธรรมก่อน หลังจากนั้นเราก็ได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็น 100% หรือไม่เป็น 100% แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดแต่เหตุและดับไปเพราะเหตุเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้วันหนึ่งเราจะตระหนักว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนรู้ณวันนี้จะต้องนำมาใช้อย่างแน่นอนไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอย่างไรเพราะนี่คือธรรมะและธรรมะคือความเป็นจริงที่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดมา ผมได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการทำสมาธิจึงเป็นอิริยาบถที่สามารถปฏิบัติตามได้ทุกศาสนาและมันก็จึงเป็นการที่เราได้รับหลังจากการมีสติสืบไป หากใครที่กำลังมองว่าสมาธิเป็นเรื่องของศาสนาผมอยากให้ลบภาพจำนี้ก่อนแล้วก็มองไปในจุดที่สำคัญที่สุดว่าเมื่อจิตใจเนี่ยมันชอบโลดแล่นชอบฟุ้งชอบมีความคิดที่ไปไกลจากตัวของเราเองเขาเรียกว่าหลุดออกจากฐานในสิ่งที่เรามีนั่นจึงหมายความว่าเราขาดสมาธิหลายๆครั้งที่เราหลุดเข้าไปบ่อยไม่ว่าจะเป็นคิดถึงเรื่องสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นรวมไปถึงหวนรำลึกในสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วอะไรอาวรณ์สิ่งต่างๆนี่ก็เรียกว่าขาดสติเหมือนกันและยิ่งเราขาดสติบ่อยๆเราก็จะขาดสมาธิตามไป นี่เป็นองค์ธรรมที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือสติและสมาธินั่นเองเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้ชีวิตเราก็จะปรากฏเห็นเด่นชัดมากขึ้นว่าเราต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกเมื่อเชื่อวันไม่มีวันใดเลยที่เราจะทำเหมือนเดิมเมื่อเราจะบอกว่าให้ผลลัพธ์นั้นแตกต่างจากเดิมเราเรียนรู้จากผู้คนมากมายในสังคม ทุกคนสมัยนี้เสพสื่อผ่านมือถือสมาร์ทโฟนหรือว่าสื่อต่างๆผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าถ้าเกิดสมมติเราขาดสติหรือสมาธิเราจะไม่สามารถที่จะไปสู่การต่อยอดของปัญญาได้เลยนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งและห้ามหลีกหนีอย่างเด็ดขาดเพราะมันมีผลกระทบต่ออนาคตอย่างมากความมหัศจรรย์ของการเจริญสติก็จะมาเป็นตัวที่ทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นได้แต่มันจะไม่ใช่ความสุขที่เราเคยสัมผัสจากทางอื่นๆเลยสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าคนเขียนท่านได้เน้นย้ำมากๆนั่นก็คือในเรื่องของการเจริญสติในชีวิตประจำวันสิ่งหนึ่งที่เราต้องเจริญสติในชีวิตประจำวันนั่นก็คือเราก็ต้องหาเครื่องอยู่ก่อนไม่ว่าจะเป็นลมหายใจเราสิ่งสารพัดนอกบ้านเรารวมไปถึงอารมณ์ที่เราขุ่นเคืองหรือว่ามีความสุขในชีวิตประจำวันแล้วสามสิ่งเหล่านี้ไหลเวียนและวนเวียนอยู่ในชีวิตของเราทุกๆวันแต่เราไม่เคยได้สัมผัสไม่ได้เคยที่ใช้มันเป็นเครื่องอยู่เลยแน่นอนหลายคนที่มีประสบการณ์ต่างๆมากมายเกี่ยวกับสติและสมาธิแต่เขาหารู้ไหมว่าการที่เรามีสติและสมาธิเนี่ยอาจจะเป็นมิจฉาก็ได้ในความหมายก็คือเรากำลังเดินทางผิดการที่เราพยายามอ่านหรือศึกษามากขึ้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราจะได้เกลาตัวเองว่าสิ่งที่เราเป็นในทุกๆวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมามันเป็นสัมมาหรือว่าทางที่ถูกหรือเปล่าถ้าเกิดมันเป็นทางที่ถูกทำต่อไปถ้าเกิดสมมติมันเป็นทางที่ผิดหรือมิจฉาก็ทำในสิ่งที่ตรงข้ามรวมไปถึงศึกษาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้ปรับจิตปรับใจให้เดินตรงกับสายสิ่งที่มันควรจะเกิดหากว่าการนึกคิดว่ากำลังทำอะไร สิ่งนั้นย่อมเป็นอนาคตการของปัจจุบันขณะฝึกสติในชีวิตประจำวันแล้วตามรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงถ้าเรามองให้ละเอียดถี่ถ้วนเราก็จะรับรู้ว่าการเรานึกคิดถึงสิ่งใดหรือตรึกนึกถึงสิ่งใด นั่นจะเป็นเหตุผลของการที่เรากำลังมีความคิดต่อสิ่งนั้นสติไม่ได้ทำหน้าที่นั้นสติคือสิ่งที่เราไปรับรู้สิ่งนั้นณตรงนั้นจริงๆเมื่อไหร่สติเกิดขึ้นเราจะรับรู้ได้เลยว่าเราจะโล่งโปร่งและเบาเหมือนเราไม่จำเป็นต้องคิดถึงมันมันเกิดก็คือเกิดมันดับก็คือดับเท่านั้นเองนี่คือตัวสติค่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าสมาธิจะเกิดหลังจากนี้และสิ่งที่เราสำรวมจิตสำรวมใจมากขึ้น มันก็ทำให้เรามีปัญญาในการมองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงว่า สิ่งเหล่านี้เป็นอย่างนั้นของมันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสติสมาธิหรือปัญญาก็ล้วนแต่เกิดตามเหตุซึ่งกันและกันเกิดเป็นลำดับไม่มีสิ่งใดเกิดก่อนไม่มีสิ่งใดเกิดหลังแต่มันจะค่อยๆเกิดขึ้นหลังจากนี้ตามลำดับความรู้ความสามารถของเราเองเมื่อความช้าจะมาเป็นส่วนช่วยให้เราหลีกเว้นจากสังคมที่วุ่นวายและเต็มเปี่ยมไปด้วยความเร่งรีบนิกายเซนย่อมมาช่วยเราได้ในวันที่เราร้อนรนภายในจิตใจ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในนิกายเซนเนี่ยนั่นก็คือนิกายนี้ได้สื่อสารแล้วก็แสดงให้เห็นแล้วว่านิกายนี้สามารถที่จะเพิ่มความสงบในจิตใจได้มากจากสังคมที่วุ่นวายจากสังคมที่แข่งแย่งชิงดีไม่ว่าเราทุกคนเนี่ยพยายามตามล่าหาเงินทองสิ่งใดที่เราจะพยายามพักจิตพักใจแน่นอนนิกายเซนเนี่ยช่วยเราได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นการที่เราเข้าไปนั่งสมาธิไม่ว่าจะเป็นการให้เรามองภาพวาดรวมไปถึงสถาปัตยกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวางหินสิ่งนี้มีความหมายทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าเราเชื่อมันมีความหมายมันก็จะมีความหมายผมอาจจะสื่อแบบนั้นก็ได้แต่อย่างน้อยที่สุดขอให้ทุกคนศึกษาหาความรู้ด้วยตัวของเราเองอย่าพยายามเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งสังเกตสังการแล้วเราก็ต้องนำใจเนี่ยเข้าไปใส่ด้วยเหมือนกับเราใส่ใจสิ่งนั้นอย่างแท้จริงความร้อนรนในชีวิตเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงเราก็จะรับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จำเป็นต้องร้อนรนตลอดเวลารีบร้อนหรือเร่งรีบทุกสิ่งทุกอย่างให้มันต้องรวดเร็วทันใจทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเรากลัวถ้าเกิดเราช้าแล้วมันจะไม่สามารถทันท่วงทีกับสิ่งใดเลยสิ่งนี้อาจจะเป็นความผิดความช้านี่แหละงดงามที่สุดและได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่เราคาดหวังอย่างแน่นอนสุดท้ายนี้ศาสนาเป็นสิ่งที่มาเป็นตัวอธิบายแต่ตัวเนื้อความและศาสนาไม่มีความสำคัญเพราะเราต้องเข้าใจแก่นของชีวิตว่ามันเป็นธรรมะหรือความเป็นเช่นนั้นเองเมื่อความเป็นเช่นนั้นเองมาปรากฏเด่นชัดมากขึ้นว่าศาสนาไม่ได้มีตัวเกี่ยวข้องกับนิกายใดลัทธิใดแต่ศาสนาเป็นเพียงแค่ตัวบอกเล่าว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้ศาสนาพุทธเป็นเพียงแค่กระบอกเสียงหรือเครื่องอยู่ให้เรายึดถือแต่วันหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ตัวศาสนาเองแต่มันคือความเป็นจริงหรือธรรมะไม่ว่าเราจะเข้าใจแบบนี้หรือไม่เข้าใจแบบนี้ธรรมะก็ยังอยู่รอบกายหรือรอบตัวของเราเองขอให้เราเรียนรู้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่เรามีความทุกข์ขอให้เราเจริญสติฝึกสมาธิวันหน้าเราก็จะมีปัญญาสืบไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะต้องมีความดีเป็นเครื่องอยู่เพราะความดีนั่นแหละจะสามารถที่จะรอดพ้นผ่านอุปสรรคทั้งปวงไปได้แต่อย่าลืมเลยในชีวิตประจำวันที่เราต้องมีนั่นคือสังเกตจิตใจของตัวเองอย่าปล่อยให้มันเผลอจนเกินพอดีสิ่งใดมากระทบรับรู้สิ่งใดไปแล้วรับรู้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีความคิดที่จะลงใจมากขึ้นเข้าใจว่าชีวิตนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดเวลาไม่มีวันหยุดพักไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ความสุขของเราก็จะพรั่งพรูมากขึ้นเพราะเราเข้าใจตามสิ่งที่มันเป็นแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะเป็นต่อเนื่องไปเรื่อยเป็นสายใย ผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด #Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ